สนับสนุนโดย Digital Transformation สำหรับวงการก่อสร้าง ยกระดับคุณภาพงานให้ดีขึ้น พร้อมต้นทุนที่ลดลง ด้วย BUILK360 และ BUILK INSITE สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BangkokOnSite Special ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตอนพิเศษมากกว่าตอนอื่นๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าในวันนี้เนี่ยช่อง BangkokOnSite ของเรามียอดวิวรวมครบ 1 ล้านวิว แล้วก็กำลังจะมีผู้ติดตามใกล้จะครบ 10,000 คน หลังจากที่เราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา หรือว่าเท่ากับรวมเป็นเวลา 4 เดือนพอดีนะครับ ซึ่งเอาจริงๆ ยอดวิวแล้วก็ยอดติดตามเท่านี้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่จำนวนที่มากมายอะไร แต่ในฐานะของช่องเล็กๆ เกิดใหม่ เราก็ถือว่านี่เป็นการบรรลุเป้าหมายที่น่าประทับใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้พัฒนาช่องของเราต่อไปครับ และในโอกาสนี้ผมไอเดียดารันภพผู้ดำเนินรายการและเจ้าของช่อง BangkokOnSite ก็เลยคิดทำรายการตอนพิเศษนี้ขึ้นมา เพื่อมาพูดคุยแบบสบายๆ เป็นกันเอง แล้วก็เพื่อขอบคุณคุณผู้ชม ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณ partner ต่างๆ ทุกคนทุกองค์กรที่ร่วมติดตาม และให้การสนับสนุนเราด้วยดีเรื่อยมา พร้อมทั้งผมยังมีกิจกรรมพิเศษเล็กๆ โดยเราจะเปิดให้คุณผู้ชมร่วมเสนอสถานที่ที่อยากให้เราไป on-site กันต่อไปนับจากนี้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ หรือว่าเพิ่งติดตามกันมาได้ไม่นานเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบว่าช่องของเรามีกี่รายการแล้วมีรายการอะไรบ้าง เพราะงั้นผมก็จะขอใช้โอกาสนี้แนะนำรายการทั้งหมดของเรากันอีกครั้งนะครับ รายการหลักของเราเลยก็คือรายการ BangkokOnSite ซึ่งจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจโครงการพัฒนาต่างๆ ที่มีความน่าสนใจในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคม พื้นที่สาธารณะ หรือว่าศูนย์การค้า ทั้งของภาครัฐ แล้วก็ของภาคเอกชน ที่นำเสนอออกมาเป็น EP ต่างๆ ในทุกๆ สัปดาห์ครับ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยรายการ BangkokOnSite ก็จะมาในรูปแบบของตอนพิเศษที่ใช้ชื่อว่า BangkokOnSite Special ซึ่งโดยภาพรวมก็จะคล้ายๆกันกับตอนปกติ แต่ว่าจะนำเสนอสถานที่หรือว่าเรื่องราวที่มีความพิเศษแตกต่างออกไป อย่างเช่นประเด็นที่กำลังเป็นกระแส อีเวนต์หรือว่ากิจกรรมพิเศษต่างๆ รวมทั้งสถานที่ที่เคยนำเสนอกันในตอนปกติไปแล้ว แต่ว่าจะเป็นการเก็บภาพในบรรยากาศที่แตกต่างออกไป อย่างเช่นต่างช่วงต่างเวลา หรือว่าต่างมุมมองนั่นเองครับ รายการต่อมาของเราก็คือรายการ ShortOnSite ซึ่งนำเสนอสาระแบบสรุปย่อๆ ของโครงการก่อสร้างต่างๆ รวมถึงตึกแล้วก็อาคารที่มีความโดดเด่น ในรูปแบบของคลิปสั้น ความยาวประมาณ 2 นาที ออกอากาศสลับกันไปกับรายการตอนยาวในทุกๆ สัปดาห์นะครับ แล้วเราก็ยังมีรายการ IssueOnSite ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีออกมาเยอะนัก โดยที่เราตั้งใจให้ IssueOnSite เนี่ยเป็นรายการที่จะนำเสนอประเด็นปัญหา แล้วก็จุดบกพร่องต่างๆในเมืองที่ต้องการการแก้ไข ซึ่งก็อาจจะเป็นรายการที่ให้ภาพลบอยู่บ้างนะ แต่ว่าเราก็ทำด้วยความมุ่งหวังว่าจะให้เป็นกระจกสะท้อน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดียิ่งกว่าเดิม เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้คนนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีรายการใหม่ล่าสุดเลย ชื่อว่ารายการ LivingPopOnSite ที่ทาง BangkokOnSite เราได้ไปร่วม collab กับเพจ Living Pop ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเพจดังที่นำเสนอเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับการอยู่อาศัย การเดินทาง แล้วก็ไลฟ์สไตล์ชีวิตคนเมืองนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า BangkokOnSite อาจจะเป็นช่องที่ไม่ได้พูดถึงหรือว่าจับประเด็นในเชิงการเมืองมากนัก แต่เราจะเน้นการนำเสนอในเชิงการพัฒนามากกว่า ดังนั้นก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่ารายการของเราเนี่ยเรามีอุดมการณ์ในการสนับสนุนการพัฒนาทุกรูปแบบโดยทุกภาคส่วนอย่างเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นโครงการของใครของฝ่ายไหนจะของภาครัฐ หรือว่าเป็นของภาคเอกชน ถ้าเราเห็นว่าโครงการไหนที่เป็นการพัฒนาที่มีความสร้างสรรค์ มีจุดดี เราก็จะเก็บมานำเสนอด้วยความชื่นชม ในขณะที่โครงการไหนที่เราเห็นว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ หรือว่ายังสามารถดีได้มากกว่านี้อีกเนี่ยเราก็อาจจะมีการพาไปติติงบ้าง แต่ว่าทั้งหมดก็คือเป็นการติเพื่อก่อ แล้วก็พยายามร่วมหาข้อเสนอเพื่อการพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไป โดยที่เราไม่ได้มีอคติใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับสโลแกนของรายการเรานะครับว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าหากว่าคุณชอบการพัฒนาของประเทศไทย เราคือพวกเดียวกันครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรายการของเราอยู่เนี่ยต่างก็มีความรัก แล้วก็อยากเห็นบ้านเมืองของเราพัฒนาไปข้างหน้า อยากอาศัยอยู่ในเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม เราก็เลยขอเป็นอีกหนึ่งสื่อที่จะเป็นพื้นที่รวมตัวของคนรักการพัฒนาทุกๆคน มาร่วมกันติดตามชมความก้าวหน้า แล้วก็สะท้อนปัญหาที่เจอเพื่อพัฒนากรุงเทพและประเทศไทยของเราไปด้วยกันครับ ที่ผ่านมา BangkokOnSite นำเสนอจากข้อมูลที่เรารวบรวมจากหลายแหล่ง ทั้งแหล่งข่าวต่างๆ บทสัมภาษณ์บุคคล แล้วก็ข้อมูลจากสื่ออื่นๆ ซึ่งหลายๆ ครั้งก็อาจจะมีทัศนะส่วนตัวในมุมมองของตัวผมเองเข้าไปด้วย ซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีที่ไม่ถูกต้องบ้าง หรือว่าอาจจะแตกต่างจากมุมมองของท่านอื่นไปบ้าง หากว่ามีจุดไหนที่ผิดพลาดไปประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกมาเสมอในตอนท้ายของทุกๆ คลิปนะครับ ว่าเราเนี่ยเปิดพื้นที่คอมเมนต์ให้เป็นพื้นที่ส่วนกลางสำหรับแบ่งปันความเห็น ความรู้แล้วก็ข้อมูลข่าวสาร โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาผมได้อ่านเองทุกคอมเมนต์แล้วก็ผมได้กดหัวใจให้เพื่อเป็นการบอกว่าผมได้รับรู้แล้วก็รับฟังทุกความคิดเห็น โดยที่ไม่ว่าใครจะคอมเมนต์อะไร มีมุมมองในฝ่ายไหน เราจะไม่ลบแล้วก็จะไม่บล็อกเพื่อให้เป็นกระดานสนทนาที่เปิดกว้างอย่างแท้จริงนะครับ แต่ยังไงก็ขอความกรุณาให้ทุกท่านช่วยกันคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ แล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นเคารพในความเห็นสาธารณะกันด้วยนะครับ มาถึงช่วงที่ผมได้บอกไปในตอนต้นนะครับ ว่าในโอกาสพิเศษตอนนี้เนี่ย Bangkok on Site จะขอเปิดรับข้อเสนอจากทุกคน ว่าอยากให้เราไปลงพื้นที่ on site ที่ไหนต่อ ซึ่งบางคนที่อยู่ในกทม ก็อาจจะมีสถานที่ไหนที่อยากแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอ ในขณะที่ผู้ชมบางท่านก็อาจจะอยู่ที่ต่างจังหวัด แล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาในกรุงเทพมากนัก อาจจะอยากดูอยากเห็นความคืบหน้าของโครงการไหนหรืออะไรเป็นพิเศษ ดังนั้นในโอกาสนี้ ใครที่มีสถานที่ไหนอยากนำเสนอกันมาบ้าง ก็ร่วมแนะนำกันเข้ามาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือถ้าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์นะมีความเชี่ยวชาญในพื้นที่ อยากจะมาเป็นคนพาผมไปลงพื้นที่ on site ด้วยตัวเอง หรือว่ามาร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรา เราก็ยินดีเช่นกันนะครับ เพราะว่าทุกข้อเสนอจากทุกคนคือสิ่งที่จะทำให้รายการของเราพัฒนาแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปครับ สุดท้ายนี้ในนามตัวแทนทีมงานรายการ Bangkok on Site ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมาก ๆ อีกครั้งหนึ่งที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับ และสำหรับหน่วยงานภาคธุรกิจ หรือว่าบริษัทต่างๆ ที่สนใจจะร่วมสนับสนุน หรือร่วมงานกับเราในรูปแบบใดก็แล้วแต่ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ ทางอีเมล bangkokonsite@gmail.com หรือว่าทักแชทเข้ามาทาง Messenger บน Facebook Fanpage Bangkok on Site นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครมีสถานที่ไหนที่น่าสนใจ อยากให้เราไป on site กันใน EP ต่อ ๆ ไป ร่วมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย แล้วฝากทุกท่านร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ